สวัสดีครับผู้จัดการอาร์ตจาก FWD นะครับผมเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลวิภารามนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาประชุมที่โรงพยาบาลวิภารามนะครับผมเนาะก็ ต้องบอกเลยครับทุกท่านครับวิภารามนะปัจจุบันนี้นะฮะ เยี่ยมมากดีมากนะครับผมเนาะไม่ได้มาวิภาราม ไม่กี่ปีเองนะครับท่านแต่ว่าพัฒนาไปมากๆเลยนะครับผมเนาะเราก็จะมาอัปเดตเรื่องของโปรโมชั่นนะครับผมเนาะใครที่นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรมีค่าห้อง 3,000 นะซื้อวิภารามนะครับผมเนาะแล้วมีค่าห้อง 3,000 ด้วยนะครับแล้วก็มีเหมาจ่าย ทุกแผนของ FWD ของเราเป็นต้นไปนะทุกท่าน ไม่มีส่วนเกินค่าเรื่องของค่าห้องเลยนะครับผมแล้วก็เป็น โรงพยาบาลที่ support คุณลูกค้านะครับผมแล้วก็ดูแลลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเนาะอ่ะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จริงแล้วนะปัจจุบันนี้นะครับ โซนอาหารเนาะเนี่ยตึกนี้ที่เป็นตึกใหม่นะสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้นะด้านตรงนี้นะฮะก็จะเป็นอะไรครับเป็นลานจอดรถกว้างๆใช่ไหมทุกท่านแต่ณปัจจุบันนี้นะครับเป็นตึกนะผมประมาณเกือบ 7-8 ชั้นมั้งถ้าไม่แน่ใจว่ากี่ชั้นเมื่อกี้ไปประชุมชั้น 7 มานะครับมีห้องประชุมแล้วก็มีร้านอาหารนะครับผมทุกท่านนะเดี๋ยวพาเข้าไปดูนิดนึง นะ มีร้านอาหารนะครับผมแล้วก็สะอาด สะอาดสะอาดนะครับทุกท่านมีร้านอาหารด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ โอเคเลยแล้วก็นะครับลูกค้า FWD ของเรานะครับ ลูกค้า FWD ของเราก็มาใช้ที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของส่วนต่าง นะถ้าซื้อแผน 4,000 ขึ้นไปเนาะเหมาจ่าย1ล้านเหมาจ่าย3ล้านค่าห้อง 4,000 มี OPD 5,000 นะแผน Silver นะมาใช้ที่นี่แล้วสบายทุกท่านครับเรามีโปรโมชั่นโคไว้ด้วยนะท่านครับจะไม่มีเขาเรียกว่าส่วนเกินใดๆเลยทุกท่านนะ ก็โอเคมากๆนะปัจจุบันนี้นะตึกนี้ก็จะเป็นตึกเด็กนะครับผมเนาะ นะฮะ ยังไงก็ฝากวิภารามไว้ด้วยนะท่านนะผมเนาะใช้ FWD นะผมนึกถึงบริการ IFWD แล้วก็โรงพยาบาลทั่วประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลใหญ่ เรามีโปรโมชั่นโคไว้ทุกท่านแล้วนะครับผมทุกท่านเพียงแค่นะซื้อบริการแล้วก็ซื้ออะไรนะซื้อผลิตภัณฑ์ประกันเหมาจ่ายกับเราแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะดูแลทุกอย่างให้ทุกท่านเองนะครับผมเนาะ ยังไงวันนี้ฝากวิภารามพัฒนาการไว้ด้วยนะครับแล้วก็วิภารามทุกเครือด้วยนะครับผมเนาะใช้ประกันนะครับผม FWD กับวิภารามนะครับผมไร้กังวลเรื่องส่วนต่างเลยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย